คือเป้าหมายหลักๆเลยนะของเราอ่ะเราก็คือเราอยากจะให้พ่อกับแม่เราอยู่ได้อย่างสุขสบายมีความสุขเราสามารถใช้เวลามาอยู่กับเขาได้เราก็เลยอยากจะสร้างโอกาสที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อให้วันหนึ่งมันอาจจะมีผลประกอบการที่ดีทำให้เราได้มาตอบโจทย์ตรงเนี้ยมันก็เลยต้องลองเสี่ยงดูว่ามันอาจจะดีก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเว้ยเพราะว่าเราก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดของเราอะเอามาเปิดร้านก็บอกพ่อกับแม่แหละแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ว่าเราว่าแบบจะเอาเงินไปทำอย่างงู้นงี้แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขากลับถามเราได้วยซ้ำว่ามีทุนพอไหมเออเขาจะช่วยออกเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวหนูลองทำด้วยตัวหนูเองก่อนแล้วถ้าไม่พอหนูก็จะมาขอซึ่งพ่อกับแม่เราก็เปิดโอกาสเต็มที่เขาไม่เคยแบบขัดอะไรอยู่แล้วอะอืม จริงๆแล้วร้านอาหารเหนือในนิวยอร์กอ่ะมันยังไม่เยอะเว้ยแล้วพี่ partner เราเนี่ยเขาเป็นเชฟด้วยแล้วคือเขาทำอาหารเหนืออร่อยมากเรารู้สึกว่าคนนิวยอร์กน่าจะ enjoy แล้วก็น่าจะสนุกกับอาหารเหนือบ้างอ่ะปกติแล้วก็จะกินแต่อาหารไทยแบบธรรมดาเนาะผัดไทยผัดขี้เมาผัดกะเพราอะไรเงี้ยเออเราลองเปิดประสบการณ์ให้กับผู้บริโภคบ้างและอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนเหนือเนาะเออรู้สึกว่ากับข้าวเมืองมันก็อร่อยดีแต่ว่ามันไม่ค่อยมีขายต่างประเทศอืม สวัสดีค่ะ ครั้งนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกในการลงทุนทำธุรกิจในอเมริกาของเรา เรียกได้ว่าเต็มที่ทุ่มหมดหน้าตัก <laughs> น้ำตาไหลเลยลมแรงธุรกิจนี้ที่เรากำลังจะเริ่มทำนะคะ เป็นร้านอาหารร้านแรกเลยค่ะ เป็นร้านอาหารไทยที่เรากำลังจะทำกับหุ้นส่วน แล้วก็นี่ก็คือร้านอาหารของเรา เรากำลัง renovate อยู่ค่ะ คือเริ่มต้นใหม่เลย ก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์เพราะว่าข้างในมันก็แค่ปรับเปลี่ยนของ decoration อย่างเดียว อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะคอยทำซีรีส์นี้ออกมาให้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราจะต้องเจอในร้านอาหาร อุปสรรคไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นแหละ แต่ว่าเราจะเล่าหาเรื่องมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้างในการทำร้านอาหารที่อเมริกาเนี่ย เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้าน ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินนะ เดี๋ยวถ้าร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคอย ให้ข้อมูลเรื่อยๆดีกว่า ว่าร้านเปิดเมื่อไหร่ ร้านจะขายอาหารอะไรเดี๋ยวเข้าไปคุยกันข้างในข้างนอกวันนี้ลมโคตรแรงเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านกันนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นร้านแบบโล่งๆก่อนเลย ก็เขาก็กำลังทำการก่อสร้างกันอยู่อย่างตรงเนี้ยมันก็คือบาร์ไป ที่เราแผนไว้ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ยาวไปถึงนู้น แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นโต๊ะกินข้าว
Okay.
อีกอันหนึ่งแล้วมันก็จะมีซุ้มด้านบน แต่ว่าเดี๋ยวยังเขายังไม่ได้ทำซุ้ม แล้วก็ฝั่งทางฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มเหมือนกัน อืมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวยาวไปเลย เนี่ยข้างหลังนี้ก็เป็นบาร์นะ นี่ พอมาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ทางยาวๆเป็นโต๊ะยาวเหมือนอยู่บนรถไฟปะ อารมณ์ประมาณแบบ โบกี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งอาหารก็จะออกมาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลัง ห้องข้างหลังนี่มันก็จะใหญ่มากนะ นี่ตรงนี้ ห้องโถงใหญ่เลยค่ะ ที่เรากำลังจะเนรมิตให้มันเป็นเหมือนภูเขา อยู่ในโคมลอยอยู่บนภูเขา เนรมิตให้เป็นเชียงใหม่บนดอยอยู่ตรงนี้ ดอยเชียงใหม่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไว้เสร็จแล้วจะมาให้ดู ตอนนี้ก็คือรื้อรื้อรื้ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องแบบคลีนอย่างหนักเลยอะอืม ไปดูห้องครัวกันไหม อยากเข้าไปดูห้องครัวเต็มๆไหม ไป โอ้ข้ามมาหน่อย คือร้านเนี้ยมันไม่มีเตา wok เว้ย เตา wok ก็คือเตาแบบผัดผัดไฟขโมงขโมงอะนะ ตอนนี้เขาก็กำลัง setting ติดตั้งเตา wok อยู่ แต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะ ตรงนี้ก็จะมี ตอนนี้เป็นเตา pan เขาเรียกเตา pan อันนี้เป็นเตา เตาเป็นแบนเอาไว้ grill เอาไว้ เออ ที่ไว้ทำขนมโตเกียว อันนี้ก็เป็นตู้เย็น อะไรพวกนี้ก็ไม่มีของไม่มีอะไรละ อันนี้เป็น deep fry แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น section ที่เป็นตู้เย็น แล้วก็ เออ เรียกว่าปรุงแต่งจัดแต่งอาหาร อืม ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นครัวเปิดไปด้านนอก โห เท่เลยนะ โห แต่ถ้าทำห้องนี้ให้เป็นแบบสีสีหน่อย ห้องครัวตืดๆ เนี่ยก็เป็นที่ล้างจาน มี แต่ว่าตรงนี้เขาถอดปลั๊กหมดแล้วทำความสะอาดหมดแล้ว อืม แล้วนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องล้างจานค่ะ เครื่องล้างจาน ตรงนั้นก็เป็นซิงค์อ่ะ เป็นซิงค์ขนาดใหญ่ที่เอาไว้เทเศษอาหารออกก่อน แล้วตรงนี้ก็เป็นซิงค์หนึ่งซิงค์สองซิงค์สามอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนโรงงานอ่ะ เออ ก็ ก็โรงอาหารอ่ะนะ ร้านทำอาหาร เราอยากพาไปดู basement ข้างล่าง ข้างล่างมันก็จะเป็น ที่เก็บของพวกตู้ยงตู้เย็น แล้วก็ ห้องเบียร์ อืม ข้างล่างค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยว นี่ Welcome to the basement in Brooklyn ที่นี่คือเราจะบอกว่าเราได้ดีลที่ค่อนข้างดี เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับร้านอาหารในแมนฮัตตันนะ อย่างร้านที่พี่เขาเปิดร้านลาบเชียงใหม่เนี่ย ก็คือเล็กกว่านี้ประมาณแบบหลายเท่ามาก แล้วมันไม่มีที่เก็บของ อย่างที่เนี่ยข้อดีของมันก็คือมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ เราสามารถสต็อกของของแห้งของสดอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ได้พอประมาณเลยแหละ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดต้นทุนในการซื้อของ เพราะว่าเราซื้อเยอะ อ่า นี่ ห้องนี้ก็เป็นห้อง walk in ตู้เย็นก็คือเป็นชั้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 นเราก็ควบคุมอุณหภูมิได้ ก็เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ อันนี้เป็นห้องเบียร์เขาก็เอาออกไปแล้วเหรอเนี่ยนะ อ้าวเบียร์ยังอยู่อ่ะ แต่ว่าปิดปิดไฟแล้วเรียบร้อย พวกถังเบียร์พวกนี้เราจะต้องเอาไปคืนคนที่เป็นซัพพลายเออร์ที่มาส่งรอบที่แล้ว เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้เบียร์ตัวเดิมของเขาที่เขาใช้ เพราะเขาใช้เบียร์เยอะมาก เราว่าเราไม่น่าจะขายเบียร์เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องทำเรื่องส่งคืน แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมี เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแห้งนะ พวกแบบพริกกระเทียมเครื่องกงเครื่องแกงข้าวส่งข้าวสารอะไรเงี้ยที่เป็นอาหารไทย ingredient ของไทยอ่ะก็จะอยู่ที่ห้องนี้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็ง โอ้ยแม่ล่วง โอ้ยแม่ล่วง เออ มีเครื่องทำน้ำแข็งอันนี้เครื่องอะไรวะ เครื่องปั่น <laughs> ไม่รู้ อันนี้ก็เป็น freezer อะไรอย่างเงี้ยนะ เราชอบที่นี่ครัวมันใหญ่ เอ้ยเขาเรียกห้องที่เก็บของมันใหญ่ดี นี่ เครื่องทำน้ำแข็งเอ้ยอย่าไปดูยังไม่ได้ล้าง นี่ก็คือคร่าวๆนะ เริ่มต้นของการทำร้านอาหาร แล้วให้ดูคร่าวๆสถานที่ก่อน แล้วเดี๋ยวเนรมิตเสร็จแล้วเป็นยังไงก็ค่อยๆช่วยกันดูนะคะ เออ ห้องออฟฟิศเขามีคนมา เฮ้ย ใครเป็นคนมาเก็บอ่ะ เออ ตอนแรกรกมากเลย อันนี้เขาเก็บดีละ เออ ตอนนี้เขาก็กำลังวาดรูปแผนผังของร้านอาหารนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่ต้องมีโต๊ะอาหารตรงไหน แล้วก็ความยาวความกว้างของร้านอาหารเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปขอ license liquor ค่ะ ก็คือ license เครื่องดื่ม อืม ที่เราจะเปิดบาร์ค่ะ มา เรามาคุยกันหน่อย ร้านนี้นะถ้าถามว่าจะขายอาหารอะไร คือเราก็จะขายอาหารไทยนี่แหละ แต่ว่าจะไทยไปทางเหนือ เพราะเรามีเชฟแล้วก็ owner คนเก่ง นี่ แนะนำตัว เฮ้ย รับไปไปเปล่า ไม่ได้ปิด นี่อันนี้ก็คือพี่เขตนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของร้าน เป็นหุ้นส่วน เป็น partner เป็น Delivery เป็นเชฟ เป็น owner เป็น Construction <laughs> เป็นทุกอย่าง <laughs> ตอนนี้ก็กำลังมาช่วยกันดูร้านนะคะ เพื่อที่จะ ดีไซน์ออกแบบว่าจะเอาอันนี้เอายังไงเขาก็มาคุมดูช่างอะไรอย่างนี้นะ เราจะเน้นขายเป็นอาหารทางภาคเหนือเนาะ ชื่อร้านเนี่ยมันก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเป็น Chiang mai diner and Bar ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยเราก็จะทำให้มันออกมาค่อนข้าง pairing กับอาหารได้แบบมีความสนุกอะ่ะ คืออันนี้เราตั้งใจไว้นะ แต่เราอะไม่ได้แบบเป็นสายทำค็อกเทล เราก็เลยยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเครื่องดื่มมันจะออกมาเป็นแนวไหน แต่ว่าเราก็มีที่ปรึกษา มีแผนว่าจะได้เปิดอีกประมาณหนึ่งเดือนเร็วมากเลยนะ เดือนหนึ่งผ่านไปอ่ะโหใกล้แล้วอ่ะ coming soon โอเคแล้วก็ในเรื่องของพวก character การออกแบบร้านเราอยากจะให้ร้านเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปปรึกษาพี่คนนึงมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแกลองคิดให้ว่าร้านเนี่ยมันเป็นคนคนนึงดิว่าแกอยากจะให้ร้านคนนี้เป็นคนยังไงนิสัยยังไงผู้หญิงผู้ชายเพศไหนอะไรเงี้ยลองคิดมาเลยสรุปเราก็ได้ใจความมาว่าร้านเราเนี่ยจะเป็นแนวแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไม่ได้หรูไฮโซแต่ว่าได้ feel ของความสนุกเป็นร้านแบบแมนๆอะเนาะแบบผู้ชายมากินเหล้ากันเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยกินกับแกล้มเยอะๆกินเหล้ากันเก่งๆดวลเหล้ากันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ feel ของเป็นไทยในแบบไทย modern อะที่ไม่ได้แบบอ๋อไทยจ๋าเออแต่ก็จะมีความผสมผสานระหว่าง brooklyn ไทยเออได้ไหม
ขายเครื่องดื่มเป็นไฟ
เอ้า ขายอะไรจ๊ะพ่อหนุ่ม
อุปกรณ์มึนเมา
เฮ้ยแก้วจะเขย่าได้ไงล่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ อย่างสมมติถามว่าถ้าเราไม่ได้เป็น citizen เราทำธุรกิจที่อเมริกาได้ไหม ถ้าเราไม่ได้เป็น green card ล่ะเราทำได้ไหม คือมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็น citizen หรือ green card นะคะ ถึงจะทำธุรกิจที่อเมริกาได้ มันยังมีวีซ่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวีซ่าประเภท อี ทู ค่ะ ก็คือเป็นวีซ่านักลงทุน ใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะแบบมาเริ่มต้นทำธุรกิจที่อเมริกาเนี่ย อย่างสมมติแบบเป็นแฟรนไชส์ไปร่วมลงทุนกับหุ้นส่วน ก็สามารถขอวีซ่าประเภทนักลงทุนได้ และส่วนในเรื่องของการพิจารณาวีซ่า อี ทู เนี่ยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยมันก็คือเรื่องของเงินลงทุนถูกไหม คือเราจะต้องมีจำนวนเงินลงทุนที่มากพอที่จะมาทำธุรกิจในอเมริกาได้ ถ้าเรามีเงิน หนึ่งแสน เหรียญ แต่ว่าเราจะไปทำ real estate มันจะไม่สอดคล้องกันนะคะ ซึ่งเพราะว่า real estate เนี่ยอาจจะต้องใช้เงินทุนที่สูงมากๆ แต่เรามีเงินเพียง หนึ่งแสน เนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลกัน ก็อาจจะไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าเรานำเงิน
Okay.
หนึ่งแสน เหรียญนั้นนะคะ ไปลงทุนทำเป็นหุ้นส่วนร้านอาหาร หรือว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ย มันก็จะมีความสมเหตุสมผลที่สามารถเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างสมมติเปิดร้านอาหารเนี่ยใช้เงิน สองแสน แต่ว่าเรามีทุน หนึ่งแสน เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลก็น่าจะขอได้ค่ะ
Sir, yes, sir.
สิ่งที่สำคัญเลยต่อนะ เรื่องของ อี บี ทู เนี่ยธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยต้องมีอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจลอยๆ แล้วก็ทำเรื่องเข้าไปไม่ได้นะ ธุรกิจต้องมีจริง ผลกำไรจะต้องเห็นจริง แล้วก็เรื่องของแผนธุรกิจเนี่ยจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะ เพื่อที่จะไปเสนอเขาเนี่ยอย่างน้อย ห้า ปี ให้เขาเห็นว่าเราจะต้องทำจริงๆค่ะเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะคะ เราอยากจะแนะนำว่าให้ไปติดต่อทนายดีที่สุดแต่ละคนเนี่ยมันมีรายละเอียดส่วนบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน เราอาจจะมีช่องทางอย่างอื่น หรือว่ามีอะไรให้คุณทนายเขาแนะนำดีกว่าค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เรารู้เนาะอืม เส้นทางเนี่ยมันจะไปสู่กรีนการ์ดได้ยังไงอะเหรอ ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจอาหารเนี่ยที่เราทำเนี่ยแล้วมันประสบความสำเร็จมากๆ มีผลกำไรตอบแทนสูงมากๆเนี่ยเราก็สามารถจะไปทำเป็นเหมือนแบบว่าผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นนะคะ อย่างประเภทของ อี บี วัน หรือว่า อี บี ทู เอ็น ไอ ดับเบิลยู เราก็จะสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้ตัวเองได้ในการขอวีซ่าประเภทนั้น หรือว่าถ้าแบบขายดีจัดรวยจัดเลยเนี่ยก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับทางรัฐบาลของอเมริกาได้นะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเรียกเป็น อี บี ไฟว์ อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนคลิปที่แล้วเรื่องคลิปการขอกรีนการ์ดทำกรีนการ์ดนะ ก็หวังว่าอยากจะรวยรวยรวย <laughs> หวังว่าแบบจะไปได้ดีนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันด้วย ถ้าเกิดเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่ามีไอเดียอะไรมาเสนอเสนอมาได้เลย ยินดีเปิดรับทุกข้อเสนอ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราได้สนุกกันไปยาวๆแน่ซีรีส์ร้านอาหารเนี่ยมันต้องมีเรื่องให้ปวดหัวแน่นอน ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ